ค่ะหลังจากที่เราคัดลอกเดือนมีนานะคะ มาวางที่ชีตรวมปีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเปลี่ยนสองงบทดลองตรงนี้นะคะ เป็นเดือนมีนานะคะ แล้วก็กดปุ่มสีชมพูนะคะ หลังจากกดปุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลก็จะแสดงข้อมูลมา เราก็จะนำเงินฝากธนาคารนะคะ มาตรวจสอบความถูกต้องนะคะว่าเงินฝากธนาคารตามงบทดลองตรงกับเงินฝากธนาคารตามสมุดบัญชีไหม ถ้าไม่ตรงเราก็จัดทำงบกระทบยอดแนบ แล้วก็หาผลต่างนะคะ กรณีตรวจสอบแล้วนะคะ มีข้อผิดพลาดนะคะ ไม่ตรงนะคะ เราสามารถมาตรวจที่แยกประเภทได้นะคะ มาที่แยกประเภทแล้วก็กดปุ่มนะคะ แล้วก็เลือกชื่อบัญชีที่เราต้องการเลือก ให้กดปุ่มเลือกทั้งหมดก่อน แล้วก็กดติ๊กออกนะคะ กรณีเราไม่แน่ใจว่าเราเลือกอะไรไว้หรือเปล่านะคะ เราต้องเลือกมาทีละรายการนะคะ แล้วก็กรองแสดงมาทีละรายการนะคะ หลังจากนั้นก็พิมพ์นะคะเป็น paper ออกไปนะคะ แล้วก็ไปตรวจสอบข้อมูลด้านรับด้านจ่ายนะคะ ว่ามีการบันทึกและรายการบัญชีผิดพลาดไหม ถ้าเกิดว่ามีรายการบัญชีไม่ถูกต้องนะคะ บันทึกเกิน บันทึกขาดนะคะ บันทึกเกินก็ไปลบออกนะคะ บันทึกขาดก็ไปบันทึกเพิ่มนะคะ เราก็จะมาทำการบันทึกข้อมูลนะคะที่ผิดพลาดที่รวมทั้งปีนะคะ มาแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดนะคะ โดยเมื่อตรวจสอบที่แยกประเภทแล้วนะคะ ว่ามีรายการไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนนะคะ เราก็ไปที่รวมทั้งปีนะคะ ไปที่รวมทั้งปี แล้วก็ไปแก้ไขนะคะ ถ้าเกิดว่าเกินเราสามารถคลุมแล้วก็ลบออกไปแบบนี้ได้นะคะ ให้ไม่มีตัวเลขแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าขาดนะคะ เราต้องการเพิ่มนะคะ ต้องการเพิ่ม แล้วก็จะคุมเซลล์นะคะ คุมเซลล์ที่เราต้องการแทรกนะคะ คุม แล้วก็กดคัดลอกนะคะ แล้วก็ขยับ ถ้าเราต้องการแทรกสองบรรทัด แล้วก็ข้ามสองบรรทัดมาลงบรรทัดที่สามนะคะ แล้วก็วางแบบหนึ่ง สอง สามนะคะ ทีนี้พอวางแบบหนึ่ง สอง สามเสร็จ ช่องนี้เราก็ delete ออกไปนะคะ delete ออกไป แล้วเราก็ทำการบันทึกรายการบัญชีนะคะ เอามาวางที่ช่องที่เราต้องการแทรกนะคะ แบบนี้ แล้วก็ไปตรวจสอบงบทดลองอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะทำการตรวจสอบแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าข้อมูลจะถูกต้องนะคะ